มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อสุดทนลูกสอบได้ที่หนึ่งตลอด ตอบโจทย์เลขสี่คูณแปดเท่ากับสามสิบสอง ครูให้ผิดเฉย บุกถามถึงโรงเรียนได้คำตอบ หลายคนคิดนะคะว่าคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาเป็นเรื่องที่ง่ายเพราะที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น ทั้งยังเป็นเพียงระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โจทย์ที่ให้มาสามารถหาผลลัพธ์ได้เองง่ายมากค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ว่าความเป็นจริงแล้วในยุคปัจจุบันแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาที่อยู่ก็ยากไม่น้อยนะคะ ทำให้ผู้ปกครองเองยังต้องยอมแพ้เลยค่ะ เช่นเดียวกับกรณีล่าสุดหลังจากผู้ปกครองในประเทศจีนรายหนึ่งที่มีลูกกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนประถมศึกษา ทุกวันผู้เป็นพ่อจะคอยตรวจสอบให้คำแนะนำเรื่องเรียนแก่ลูก ซึ่งนักเรียนคนนี้มีผลการเรียนที่ดีมาก หากไม่ได้คะแนนอันดับที่หนึ่งของชั้นเรียนก็ไม่เคยตกลงต่ำกว่าอันดับที่สองเลยสักครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามครั้งหนึ่งเขาบังเอิญเจอแบบทดสอบคณิตศาสตร์ของลูกชาย มีข้อหนึ่งที่ตอบผิดทำให้แม้แต่ผู้เป็นพ่ออ่านแล้วยังรู้สึกสับสนอย่างมาก โจทย์ข้อก็คือฉันมีเล้าไก่สี่เล้า เล้าละแปดตัว บ้านฉันมีไก่ทั้งหมดกี่ตัว โดยมีคำตอบให้นักเรียนเลือกทั้งหมดสี่ตัวเลือกก็คือ A สี่คูณแปดเท่ากับสามสิบสอง B แปดคูณสี่เท่ากับสามสิบสอง C สี่บวกแปดเท่ากับสิบสอง D แปดทับสี่เท่ากับสอง เมื่อมองแวบแรกทุกคนสามารถตอบคำถามนี้อย่างง่ายดายนะคะ แต่แบบทดสอบนี้มีตัวเลือกทั้งหมดคือสี่คูณแปดและแปดคูณสี่ให้นักเรียนเลือกสองแบบ ทำให้พ่อเกิดคำถามขึ้นมาว่าตอนแรกลูกชายเขาเลือกตอบ B แต่ว่าสุดท้ายเปลี่ยนใจตอบ A แต่สุดท้ายแล้ว A คือคำตอบที่ผิดและ B คือคำตอบที่ถูกต้อง เมื่อคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังไม่เข้าใจแบบทดสอบนี้นะคะ วันรุ่งขึ้นคุณพ่อจึงพาลูกไปส่งที่โรงเรียนด้วยตัวเองค่ะ ตัดสินใจเข้าพบคุณครูเพื่อถามเรื่องที่ค้างคาใจ ทั้งนี้เมื่อคุณพ่อตรงเข้าไปถามนะคะ ครูประจำชั้นอธิบายให้ผู้ปกครองฟังว่า โจทย์ข้อนี้ถามว่าในบ้านมีไก่กี่ตัว ดังนั้นจำนวนไก่คือเป็นจำนวนหน่วยคำนวณเราจะต้องเขียนการคำนวณโดยจำนวนไก่เป็นตัวตั้งก็คือแปดคูณกับสี่แม้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายเป็นการคำนวณแล้วเท่ากับสามสิบสองเหมือนกันก็ตาม แต่โจทย์ถามหาจำนวนไก่ดังนั้น การคำนวณสี่คูณแปดโดยพื้นฐานแล้วจึงถือว่าผิดค่ะ เมื่อได้รับฟังคำตอบนะคะ ในที่สุดผู้เป็นพ่อเข้าใจทุกอย่างกระจ่างแจ้ง ถึงการสอนอย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็มีแบบแผนของคุณครู จึงมีท่าทางอ่อนลงและยอมกล่าวขอโทษอย่างเขินอายเล็กน้อยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ